สวัสดีครับ พบกับช่องหมอกท่าไม้นะครับ นี่ครับลูกชายครับ เสื้อช่างละนี่ ครับวันนี้มันยิงปลาคลองวัดเกาะสวนส้มนะครับปลาน็อกอีกแล้ว เลยมาดูหน่อย
ไอ้เช็ดไปไหนแล้ววะ
ดูครับดูคนครับ คนเยอะอยู่นะครับ
เช็ดร่อนไปข้างในแล้ว
นี่ครับ
เช็ดไปไหนอะ
คนเยอะนะครับ น้ำมันออกขาวๆครับ แม่น นู่นนะฝั่งนู้นนะ นู่นฝั่งนู้นเร็วๆ เห็นเปล่าขาวๆอ่ะเห็นไหม อืมไอ้เหี้ยลง
ไม่โดนด้วย
ตกท้องไปหน่อย <laughs> ได้แต่ แมนดูปืนไว้ด้วยนะ อย่ายิงเข้าพุ่มเยอะนะ มันเป็นพุ่มอ่ะ เนี่ยมายิงตรงนี้ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ว่ายมา ดูนะครับ คนเยอะนะ ดูปลาพักพวกกัน ก็เริ่มพอมีคนได้นะครับ โอ้โหเต็มรังแล้วคนนี้ตาย เต็มรังแล้วครับ โอ้โหซ้อนสองด้วยนี่ครับ ทีมงานทีมงาน เสื้อหมอกท่าไม้ครับ นี่ครับตัวก็พอได้อยู่
นึกว่าตัวใหญ่ ปลาตอนสอง
นี่ครับ
ยิงแล้วก็ไป
สนใจติดต่อได้นะครับ นี่ครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ แอดเบอร์นี้ได้เลยนะครับ มีลูกดอกจำหน่ายปลีกส่งนะครับ มีหลายราคาครับทักมาถามได้ สวัสดีครับพี่เล็ก ถ่ายคลิปมันกว่า
ปลาไม่รุ่นถ่ายคลิปก่อนวะ
ปลาเดี๋ยวค่อยยิงทีหลัง รอให้ปลาหมดก่อนแล้วค่อยยิง <laughs> นี่ นี่ครับมิงข้าวแกงซิ่งครับ มา ออฟ นี่ครับคนยิงเยอะนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ต่อเลยครับ
สวัสดีครับ ปลาลอยเป็นช่วงๆนะครับ โดนเปล่า
เออตัวเท่าไหร่ก็
นี่ครับอันนี้อีกคนหนึ่งครับทีมงานครับ
ลูกดอกมีบ้างที่บ้าน ลูกดอกสามสิบเหลือสองอันยิงขาด เอาดอกสี่สิบยิงไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
อืม สามสิบไม่มีอ่ะมีสามห้า
สามห้าก็ได้ ล็อกบนนะ
ไม่มีเลยล็อกบนอ่ะ
แล้วไปบอกลูกน้องของลูกดิ
ล็อกล่างก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวไว้ใส่ปืนลอก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยววันนี้พาซื้อร่องเลยสัตว์มาเสียแล้ว
ดูปลาพวกครับ
อืม
โอ้โหก็พอได้อยู่ตัวสวยอยู่นี่อ้วน
มาเจอพี่ตกคนเดียวเรา
นะครับ ทีมงานนะครับ
ก็ดี เยอะเลย
นี่ ได้เยอะยัง
ผมใหญ่
พี่เพิ่งมาถึงแมปแมปยังไม่ได้ยิงเลย
โทรตามแต่เช้าไม่ออกมา
เรามีภารกิจเรามีภาระเราก็ต้อง
ส่งรถบ้านเหรอ
ออกได้สองโมงผมอะ เฮ้ยนู่นโอ้โหตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้
ดอกสี่สิบยิงยังไม่ได้ตัวเลยเนี่ย เสียโดยใช้เรื่องเลย ดอกสามห้าไอ้ดอกสามสิบ
เมื่อกี้ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่หมดเลย โอ้โหแม่งข้ามไปขนาดนี้เลยวะ
ให้ปืนพี่อะ
นู่นอยู่ตรงลูกชาย
รู้แล้วพี่วุฒิมีเฟซเขาป่ะ
ฮะ
มีเฟซเขาป่ะ
ไม่มีมีมีเบอร์
ฮะ
มีเบอร์
เบอร์อะไร
แป๊บหนึ่ง
ถ้าจะจะถามเบอร์เอาไงผมจะได้ถอด เอาแปดร้อยพอ
ได้ยัง ครับเพิ่งมา นี่ครับกังหันลมครับมา ดูหน้ากัน นี่ครับมือปืนบานนะครับ นี่ครับ พี่หนึ่งท่ามวยครับเอ้ยพี่หนึ่งหนองแขมครับ สวัสดีครับนี่พี่ตั้มครับ
ถ่ายอะไรเนี่ย
ลง YouTube อือหือ โผล่หัวมาหลบตัวเบิ่มเลย เดี๋ยวออกไปดูลูกชายดีกว่าครับ นี่ครับทีมงานอยู่นี่หมดเลย เพียบไปหมด นี่ครับ เพียบ พี่ปุ้ยครับ ปุ้ยวันนี้ครับ
เออ ได้เยอะปะ
เพิ่งมา
ไอสัตว์กูเพิ่งเสร็จงานไอ้เหี้ยแม่
มาถึงแล้วเพิ่งถ่ายถ่ายคลิปเนี่ย
รีบแทบตายสัตว์บิด บิดมาแทบตายไม่ทันสัตว์เลย
ติดงาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมันก็ร้อยผมดูแล้วเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวมันร้องปามต้องร้อง
บ่ายๆเออเดี๋ยวมันก็ล่อง
ไอ้สัตว์
มาใครแมนอ่ะ
อยากเอาไอ้นะ
แมนยิง
เออมากับแมน นี่ครับพี่ปุ้ยครับ
ยังไม่ยิงปลาเลย มาไม่ทัน
<laughs>
อะไรหีปีกหลุดนี่ว่าดังกึก
วันนี้มาช้าครับ
ไอ้แก่งปืนใครเนี่ย
ปืนไอ้บาสแล้วขายต่อ
ฝากช่อง YouTube พี่ปุ้ยด้วยนะครับ
ป่วยมาลูก
น้าปุ้ยคนตกปลานะครับ
ทางเราไป
เมื่อเช้าเมื่อเช้ารอเยอะเลย
อ๋อเหรอ
นะ
เออ
อืม ใช่ครับเมื่อเช้าก็บอกอร่อย
มันก็มีร่องว่ะแต่ยังไม่เยอะเอาเออตอนเช้าแล้ว
ปืนปืนช่างฟุกทั้งนั้นนะครับนี่ครับดูครับ
หมาเปล่า
พูดได้เลยว่าไม่ดี
มันก็พอมีอ่ะ
นี่ครับ
โชว์โชว์ปืนหน่อยอ่ะ
ดอกลูกดอกนี่
ปืนช่างฟุกทั้งนั้นครับ
เออพูดได้เลยว่าไม่ดีพูดไปเลย
อะไรนะ อยู่กับพี่ปุ้ยเนี่ยหลายคนอยู่
ไม่ดีครับแต่งานทำไม่ทันนะครับ
เออ
ใคร บอกไม่ต้องมาหรอก
เออบอกไปเลยว่ามันไม่ดี
ปืนไม่สวยแต่ทำไม่ทันนะครับ
มึงบอกมันป่ะ
บอกบอกไม่ใช่ปืนนะปืนดีแต่คนทำปากดี
<laughs>
คนตีนด้วยคนทำอ่ะ
เคลียร์กันเองนะครับ
อ๋อไอ้ที่รอย
นี่นะเอาดิ
ขาวๆเลย เอาห่าอะไรอะ
มับ มับ
ปืนยังไม่ขึ้นเลย
ต่ำไปนิด เฮ้ยวันนี้เรามายางอ่อนนี่ เรายิงเมื่อวานจนล้าหมดแล้วไม่ยอมตัดใหม่นี่
ไม่ใช่ ยา ยางแข็งเจ็บชิบหายเนี่ย
ครับ
อันนี้ยิงมือเดียวก็โดนมั้งเนี่ย
ไม่ใช่ขาดตาขาดละ
ไหนมาลองยิงมือเดียวนี่
ขึ้นแสบข้างใน
จะเซฟดิ
กดเอาเลยพี่
แล้วผมจะปลดยังไงมือเดียวเออ
พี่มือเดียวอยากขึ้นยอดต้นไม้ไม่ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่เฉยนะอยู่เฉยนะ
ครับ
ไหนขาด
เออ
ข้างบนเหรอ
เออ
เอ้าหาย
ยี่ยังไม่ขาด
ทำไมมันหายวะ โอ้โหแม่งขาวด้วย
ไอ้ใหญ่มาดูข้างในปะ ข้างในที่มีป่ะ
เนี่ยเยอะไปอีกหน่อยมันมีช้อนหนึ่งอะ
เอาแล้ว เก็บเลยนะนั้นอ่ะมันต้องเอามาใช้นะ
ปืนศูนย์ช่างฟุกนะครับนี่ครับ
เมื่อกี้ไม่ขาดละ ไม่ได้ขาดอยู่แล้วทีแรก
ไม้พยุงทั้งลำนะครับ ไปไหนมาแล้ววะ
ไอ้เหี้ยก๊อฟมาก๊อฟโตไม่ไม่รับ
โอ้ต่ำไปนิดนึง มา
ยางก็แรงเลย
แล้วอยากมาหวายอ่ะ
อีกข้างๆต้อง
อืมมันต้องยิงอย่างนี้ปืนศูนย์น่ะที่จริงอ่ะ
มันต้อง มันต้องปัดอย่างเงี้ยเหรอ
เออมันต้องตบให้ถึงปลาเลย
อืม นี่นี่นี่ ยางไหนวะไอ้ยางดำอ่ะแป๊ดหล่นอยู่เนี้ย
นี่ไงนี่ไงอย่างดาว
เมื่อกี้เยอะอยู่ไปไหนแล้ว
ไม่งั้นมันยิงไม่ได้
นี่ข้างล่างเลยทางฝั่งใต้น้ำ มันลึกจัดจัดจัด คือมันเป็นตอกของนั่นนะ
ยิงไม่โดนนะครับ
ไม่ชินมือ
แล้วไม่เย็นรอเยอะประมาณเย็นมา
เยอะเมื่อวานเนี้ยมหาศาลเลยเมื่อวานอะ
วายไม่เปิดไม่น่าเปิดหรอกวันเนี้ยมันน่าจะวันเว้นวันหรอก
ได้
ทีแรกมองเหมือนไม่ค่อยเยอะ พักเดียวแม่งตัวใหญ่แม่งว่ายมาว่ายมา
ไปมาแล้วไอ้ยังอยู่อยู่แต่ลึกๆลง
เมื่อสะพานอะใครนะเฮียลูกออนดอยมั้งอยู่อะ
หมดแล้วหมด
อืม
ยิงยิบหายเลย
พี่ดุกยิงอยู่พี่ดุกอะ มือ นี่ครับ ป๋าเนกวัดสว่างครับ เทียบ เดี๋ยวยัง
นี่ครับ
เออกินปลาได้แล้ว
นี่ครับออกมาดูข้างนอกนะครับแม่ พักพวกครับพักพวก นี่ครับพักพวกครับ ยิงปลาด้วยกันคือพวกกันนะครับ สายเดียวกันคือพวกกันนะครับนี่ครับพี่หยกสัมพางครับ
นั่งหน่อยแล้วพี่
เงียบแล้ว
เพราะว่า
โอ้ยนี่
รู้ที่หลังเขา
เมื่อวานผมไลฟ์สดได้ดูเปล่าไม่รู้
มาแล้วแอนโฮ
ฮะ
อ่อนอ่อน อ่อนเลย
แหกโค้ง
รีบงาโถจะไปตีตีหวีตีโถ
อ๋อที่บอกว่ารถชนกันเมื่อวานเนี้ยนะ
ไปไอ้นี่เขาล้มเอง
เหรอ
หมดแล้วมั้งข้างในพี่ไม่มีแล้วเช้าลอยเยอะอยู่นี่ว่า
อืม ต้องรอดูสายๆอีกทีหนึ่งอ่ะ
เย็นนี่ก็แล้วเย็นก็น็อกอีก
ใช่ เมื่อวานมันก็เพิ่ง
ถ้าเปิดระบายถ้าเปิดระบายก็น่าน็อก
เริ่มน็อกตอนบ่ายสามเองเมื่อวานเนี้ย
เอาดิ
ฝั่งหมุนเนี่ยที่เรายิงกันได้ตรงไหนข้างซ้ายมือ
แล้วจะไปไหนอีกล่ะ
เนี่ยเดี๋ยววนถ่ายคลิป
เอ้ยจ้าอะไร
เออครับป่าครับป่าครับ
เอ้ยก่อนมานี้ยังไม่ทำเลยนะเนี่ย
นี่ครับอันนี้หน้าสะพานที่น็อกเมื่อวานนะครับน็อกเมื่อเมื่อวาน นี่ที่น็อกเมื่อวานตอนเย็น นี่ครับรอยตายเพียบเลยครับ ปลาเล็กตายเกลื่อนเลยนะครับ ดูครับ เดี๋ยวไปดูตรงหัวนู้นครับ หมดแล้วนะครับนี่ ตรงนี้ที่น็อกเมื่อวานไล่ไป ดูครับดูตายโอ้ ดูครับ ตัวใหญ่ น็อกเมื่อวาน ครับอย่างนั้นขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปให้ดูนะครับ ส่วนมากบางทีทำแต่ลูกดอกนะครับเลยไม่ค่อยได้ออกถ่ายเท่าไหร่ครับ สนใจลูกดอกก็โทรมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หก ห้า ศูนย์ หก ห้า เก้า นะครับ Facebook ก็ช่อง Facebook เอ่อหมอกท่าไม้ลูกดอกยิงปลานะครับ YouTube ก็ หมอกท่าไม้ลูกดอกยิงปลานะครับ เพจก็ ลูกดอกยิงปลา หมอกท่าไม้นะครับ ครับผมฝาก ผลงานนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม